เอานั่นดิ้นแล้วครับ ดิ้น ดิ้นแล้วครับ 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเซาฮ้องก่อนพี่น้อง อุ้ย หลังแรกก็ได้การเลย ดิ้นแฮงเลย เห็นบ่ อุ้ย ดิ้นแฮงพี่น้อง เอา เอา อุ้ย อุ้ย นั่น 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 พี่น้อง นั่น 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 รอยส่งมุนกว่าเก่าพี่น้อง นี่ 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 เบิ่ง เป็นผลงานของเจ้าตัวนี้บ่ เดี๋ยว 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 ดิ้นครับ ดิ้น เอา นี่ครับ นั่น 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 นั่นครับผม อุ้ย พันอุ้มลุ่มพี่น้อง ส่งพันอุ้มลุ่ม นั่น อุ้ย ดี ดีบ่ฮ้องพี่น้อง ตัวนี้ดีบ่ฮ้อง สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม ตะวันใกล้สิตกดินพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆ แล้วครับผม พามาดักหนูคือเก่าครับ นี่ บรรยากาศ ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง ลงท่งคือเก่า นี่ครับผม มื้อนี้มากับบ่วงดีดพี่น้อง บ่วงดีด ประมาณจัก 50 หลังได้ บ่วงดีดประมาณ 50 หลังได้ แล้วก็กับเหล็กหกเจ็ดอันครับผม กับเหล็กหกเจ็ดอัน ผมดักไปแน่แล้วพี่น้อง บ่วงดีดผมดักไปประมาณน่ะสิสักจักเกือบๆ 20 แล้วล่ะครับผม เกือบๆ 20 ละ กับเหล็กก็ประมาณสองสามอันนี่แหละครับผม อ่ะ เบิ่งนำกัน นี่ครับ ชุดเก่าครับผม เป็นกะปูพี่น้อง กะปูผมมีบ่หลายครับผม อันนี้กะปูสดเลยครับผม กะปูสดแช่ฟรีซพร้อมพี่น้องนี่ อันนี้แช่ฟรีซพร้อมเลยครับ นี่ ผมเอามาให้เบิ่งเลยนี่ นี่ กะปูแช่ฟรีซพร้อมพี่น้อง อ่ะ แล้วนี่กับไอ้บ่วงดีดชุดเก่าเฮา นี่พี่น้อง ผมย่างมาผมเห็นตรงนี้พี่น้อง ปากท่อนี่พี่น้อง ที่เด็ดเลยครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่ง เดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่ง นี่ อ่ะ แล้วก็จุดที่ใส่ไปนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตรงดักตรงนี้ให้เบิ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งตรงนั้นนำกันครับผม โอเคครับ เบิ่งตรงนี้นำกันก่อนพี่น้อง ผมว่ามันอาจสิมีโตแล้วนี่ ต้องมีหยังสักอย่างแล้วนี่ครับผม เดี๋ยว เอ้ย ทางนี้ดีกว่า นี่แหละครับผม นี่ แบบนี้ครับผม ลุ้นกันครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงนั้นนำกันครับผม แบบจังซี่เลยครับ งามๆ เลยพี่น้อง โอเคครับผม มาเบิ่งจุดนี้นำกันครับผม ยังงามเลยพี่น้อง นี่ รอยเพิ่นมาขุดหาอยู่หากินพี่น้อง เบิ่งทางนี้นำกันครับผม เหลื่อมๆ มาเลยพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งรอย เบิ่งรอยครับผมนี่ อุ้ย เดี๋ยว ว่องก่อน อ่ะ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งตรงนี้บัดนี้พี่น้อง บัดนี้ นี่ เหลื่อมมับเลย ทางโดนคักๆ เลย อ่ะ เดี๋ยว เบิ่งนำกันครับผม อ่ะ ปักตรงนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว อ่ะ นี่ครับผม สวยครับ ลุ้นครับ จุดนี้ได้ลุ้นครับผม เบิ่งต่ออีกจุดหนึ่งครับผม จากเมื่อกี้ตรงนั้นครับ พี่น้องมานี่ นี่ครับ เบิ่งครับนี่ งามคือกันครับผม เดี๋ยวปักไว้นี่ครับผม อุ้ย งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ตรงนี้ ยังบ่มีผู้ใดมาใส่พี่น้อง น่าสิหลายเนี่ย เดี๋ยวไปทางนี้ผมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักก่อนพี่น้อง สวยๆ เลย มาเบิ่งจุดนี้นำกันครับผม นี่ พี่น้อง ขุย ขุย เบิ่งทางบัดนี้ครับ เบิ่งทาง เบิ่งทางพี่น้อง นั่นนั่น น้ำมูลนี่ ทางเบิดเลยครับผม น้ำมูลนี่ เดี๋ยวสิวางตรงนี้ครับผม วางนี่ละ จุดนี้ใส่เป็นกับเหล็กพี่น้อง เดี๋ยว จุดนี้วางเป็นกับเหล็กครับ แบบนี้ครับผม นี่ มาเบิ่งทางนำกัน พีทางให้เบิ่ง นี่เบิ่ง เบิ่งทางนี่ นี่ โอ้ย ขุยใหม่ๆ ครับผม นี่ ขุยใหม่ๆ โอเคครับผม สวยๆ อีกจุดหนึ่ง ที่เหลือเป็นบ่วงลงไปเต็มเลยพี่น้อง ถ้าบ่กินกับเหล็กนะ ไปเส้นนี้บ่วงเต็มครับผม อ่ะ โอเคครับ เบิ่งจุดนี้นำกันครับผม ขุยใหม่ๆ เลยครับ อ่ะ นี่ครับผม ขุย วางกับเหล็กไว้นี่ครับผม ใหม่ๆ เลย เดี๋ยวผมสิหาทางวางบ่วงพี่น้อง ซ้ายขวานำคันแท เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิมีบ่ครับผม อ่ะ โอเคครับ ลุ้นกันอีกจุดหนึ่งครับผม สวยๆ ครับ เบิ่งจุดนี้นำกันครับผม พี่น้องนี่ เบิ่งรอยครับ รอยขุด รอยเท้าก็มีรอยนี่ ขุดหากินพี่น้อง ผมดักไว้นี่ครับผม ทางลงมานี่พี่น้อง นะครับ แล้วก็ข้างในนั่นอันหนึ่ง บ่รู้สิมาแต่ไสพี่น้อง ท่อทางนี้ก็มีมาแต่ทางพี่ โอเคครับผม ลุ้นกันจุดนี้ครับผม ดักบ่เสร็จดอกพี่น้อง เหลือบ่วงอีกกำหนึ่ง ค่ำก่อนครับผม ค่ำแล้ว เดี๋ยวต้องกลับแล้วครับผม กะดักไปประมาณจัก น่าจัก 30 กว่าๆ 30 กว่าๆ แล้วก็กับเหล็กประมาณสามสี่อัน โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้ลุ้นกันพี่น้อง หลังจากกลางคืนบ่ออกมายามจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวกลางคืนผมสิออกมายาม มายามกลางคืนพร้อม เพราะว่าหมายสวยแฮงพี่น้อง หมายสวยแฮง เพื่อติดแล้วก็ได้ลุ้นกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม บรรยากาศตะวันกำลังสิตกดินครับ อ่ะ โอเคครับ ลุ้นกันคืนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับผม มื้อนี้พามายามบ่วงพี่น้อง หลังจากเมื่อวานใส่บ่วงไว้ประมาณจัก 30 นี่แหละครับ ใส่บ่เบิดบ่แล้วพี่น้อง แล้วก็กับเหล็กอีกสามสี่อันนี่คือครับผม เมื่อคืนว่าสิออกมายาม หนาวแฮงพี่น้อง ปิดร้านดึกแล้วก็หนาวก็เลยค้านเลยครับผม อ่ะ มาลุ้นกันเช้าเทื่อเดียวเลยครับ มีอยู่นี่ น่าจะสักสามสี่ห้าหลังนี่ครับ บ่วงครับผม อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็หลักๆ อยู่ตรงข้างสานั่นพี่น้อง หม่องข้างคูสา พู้นงามๆ เลยครับผม หม่องข้างคูสานั่นงามแฮงครับผม ทางหนูนี่ทางด่วนเลยครับ เป็นทางด่วนทางหยังเลย แต่ว่าหากมื้อนี้มายามสายพี่น้อง เห็นแดดอ่อนๆ ซ้ำนี่นี่ 7 โมงกว่าๆ แล้วครับผม บ่รู้ว่า พี่น้องเอาไปยัง แต่ว่ามีโตแน่ๆ พี่น้อง ตอนนั้นแบบงาม แบบทางด่วนงามแฮงครับผม หลายขุยอยู่ อ่ะ มาเบิ่งตรงนี้นำกันครับ เบิ่งตรงนี้หลังแรกนำกันนี่ก่อน ตรงแรกอยู่ตรงนี้ครับ เอานั่นดิ้นครับ ดิ้น ดิ้นแล้วครับ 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเซาฮ้องก่อนพี่น้อง อุ้ย หลังแรกก็ได้การเลย ดิ้นแฮงเลย เห็นบ่ อุ้ย ดิ้นแฮงพี่น้อง เอา เอา โอเคครับ โอเคครับ น่าสิโตบ่น้อยพี่น้อง ดิ้นบักแฮงเลย เบิ่งนั่นบ่ได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับผม หลังแรกแต้มแรกเลยครับผม โตงามๆ เลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะ ข้างใน ข้างในนี่มี น่าสิมีบ่วงกับกับเหล็กครับผม มีกับเหล็กอยู่หลังหนึ่ง แล้วก็บ่วง อ่ะ ลุ้นนำกันต่อ หลังหนึ่งอยู่แถวๆ นี้ หลังนี้บ่ดีดพี่น้อง อ่ะ อันนี้บ่วง บ่วงหลังนี้เป็นจั่งใด นิ่งครับผม อ่ะ มาลุ้นกับเหล็กนำกัน กับเหล็กเป็นขุยพี่น้อง ขุยใหม่ๆ เลย ลุ้นกันเป็นจั่งใด กระเด็นบ่ อู้ พี่น้อง ก็คือเป็นจั่งซี้ครับ นี่ กับเหล็กผมก็ปิ้นลังงางจั่งซี้ บ่ลั่นพร้อม โอ้ นะครับ ขุยเพิ่น <laughs> กับเหล็กบ่ลั่นพี่น้อง ปิ้นลังงาง <laughs> ถืกหยังตำบ่ครับนั่น โอเคครับผม อ่ะ มาลุ้นกันต่อครับผม อยู่นี่สองหลัง อยู่นั่นอีกสองหลัง แล้วก็อยู่นั่นอีกสี่ห้าหลัง อ่ะ ลุ้นตรงนี้ก่อนพี่น้อง ตรงนี้มีรอยมากัดหากิน หากินปลา อุ้ย รอยคือทรงมุ่นกว่าเก่า อุ้ย อุ้ย นั่น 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 พี่น้อง นั่น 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 รอยทรงมุ่นกว่าเก่าพี่น้อง นี่ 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 เบิ่ง เป็นผลงานของเจ้าตัวนี้บ่ เดี๋ยว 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 ดิ้นครับ ดิ้น เอา นี่ครับ นั่น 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 นั่นครับผม นะ มาอีกแต้มแล้วครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง สวยๆ เพิ่มอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อ จุดใกล้ๆ กันเลยครับ อยู่นี่อีกสองหลังครับผม นี่หลังนึง นิ่งๆ ครับ บ่วงคือเก่าครับผม เอ้ย ขอตื่มจักแต้ม อุ้ย พันอุ้มลุ่มพี่น้อง ส่งพันอุ้มลุ่ม นั่น อุ้ย ดีดีบ่ฮ้องพี่น้อง ตัวนี้ดีบ่ฮ้อง นิ่งเลยครับผม อุ้ย นิ่งเลี้ยงกันเลยพี่น้อง ใกล้ๆ กันเลยนี่ โอเคครับ ยังหมานเลยพี่น้องมื้อนี้ ขนาดจุดที่เฮาเล็งๆ ไว้ยังบ่ได้ไปยามครับผม ผมว่าตรงนี้อ่ะ จุดตรงนี้โตแน่นอน จุดนี้พี่น้องข้างสานั่น งามแฮง ทางด่วนเลยครับผม อ่ะ มาลุ้นตรงนี้อีก ห้าหลัง ลุ้นตรงนี้ห้าหลัง หมายเก่าเขาเจ้าพี่น้อง เจ้าใส่ถึงมุนอุ้ยปุ้ยเบิดล่ะ อยู่นี่หลังหนึ่ง นิ่งครับผม นี่จักแต้มบ่ ขอจักแต้มหนึ่ง นิ่งครับ นิ่งครับ นี่ก็นิ่ง นี่ก็นิ่ง แต่ว่าทางใหม่ๆ อยู่ดีพี่น้องจุดนี้ ผมว่ามันน่าสิเหลืออยู่เด้ แต่ว่าบ่ผ่านเลยครับผม อ่ะ โอเคครับ ไปลุ้นจุดความหวังกันพี่น้อง ผมว่าตรงนี้โตได้แท้พี่น้องจุดนั้น โอเคครับผม อ่ะ ลุ้นนำกันครับผม จุดนี้สวยๆ ครับ ตอนใส่ทางแบบยังงามเลยพี่น้อง ทางด่วนทั้งนั้นเลยครับผม เป็นทางเป็นปุ๋ยเต็มเลยครับ อ่ะ ลุ้นนำกัน ลุ้นฝั่งนี้ก่อนเลย นี่นิ่งๆ ครับผม จุดหนึ่งอยู่นี่ นี่ก็นิ่งครับ นี่ก็นิ่งครับผม จุดนี้เป็นตาโดนแฮง ลุ้นกัน เป็นทางน้ำลอดผ่านมาครับผม จุดนี้ นี่คือเก่าครับผม อุ้ย บ่คือเก่าพี่น้อง นี่ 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 นี่บ่วงผม มันเด๋อบ่วงไปตัวนั้นพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวหมุนคืนก่อน เด๋อบ่วงผมไปครับ โอ้ย หนูหยังมาเก่งแท้บัดนี้ เนี่ย อยู่ไส แต้มเฮาอยู่ไส หลังนี้นิ่งครับผม อย่ามาทางนี้ก่อน หลังนี้ก็นิ่ง หลังนั้นก็นิ่ง มันคือนิ่งหลายหลังเลยพี่น้อง หลังอยู่ในนั่นก็นิ่ง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็นิ่ง โอ้ บ่ดีจักหลังเลยพี่น้อง บ่วงตั้งหลายหลัง นี่ก็นิ่งครับ อ่ะ กับเหล็กครับ หลังนี้ละกับเหล็ก หายบ่ อุ้ย อยู่คือเก่าพี่น้อง นั่นครับผม นี่ครับขุยพี่น้อง นี่ขุยใหม่ๆ เลย เก็บกับเหล็กก่อน อ่ะ ลุ้นฟังนำกันต่อ อู้ เป็นตาโดนแฮงพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตาโดน ทางใหม่ๆ เลย บ่โดนเลยครับ นี่ พี่น้องเบิ่งทางหนู นี่หลังหนึ่ง เบิ่งทางหนู เบิ่งทางหนู แต่สะออนทางหนูแต่ว่าบ่ออก นี่ครับ เบิ่งทาง พี่น้องเบิ่งทาง เบิ่งทาง เบิ่งทาง จุดนี้ใส่ไปเทิง ก็มีรอยหมามากวนหน่อยหนึ่ง อุ้ย เหลือจักหลังนี่ เนี่ยเบิ่งทางพี่น้อง เบิ่งทาง โอ้ย เป็นสามสี่หลัง บ่มีจักแต้มเลยสิ นี่ครับ สองหลังสุดท้ายของจุดนี้แล้ว หนูบ่พลาดเลยพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง นี่ อุ้ย หนูบ่พานจักหลังเลยครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลยพี่น้องครับ จุดนี้ บ่พานบ่ซูน มีเดอหลัง มีเดอบ่วงอยู่หลังเดียว บ่วงงอออกหน่อยเดียวครับ อุ้ย เสียดายแฮง แต่ว่าจุดนี้ผมจะเอาไว้ก่อนพี่น้อง ผมจะเอาไว้ก่อน อ่ะ มาลุ้นปากท่อพี่น้อง หลังสุดท้ายปากท่อ <laughs> เพื่อพี่บ้าได้กบ นี่ใส่ครับปากท่อเฮา ใส่แบบบ้าๆ เลย <laughs> บ่มีหยัง บ่เนี่ยก็ออกพี่ อ่ะ โอเคครับ เบิดแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกันครับ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับการใส่บ่วงประมาณน่าสิ 30 กว่าๆ นี่แหละพี่น้อง ผมเอามา 50 บ่เบิด เหลืออยู่กำหนึ่ง 30 กว่าๆ จุดที่คิดว่าสิได้บ่ได้พี่น้อง ผมบ่รู้เขาเจ้าว่าใส่หรือเปล่า แต่เบิ่งรอยก็ยังบ่มีรอยใส่รอยหยังเด้พี่น้อง ก็รอยก็งามๆ อยู่เด้ ถ้าคนเอาหนูไปแล้วจักนั่นแล้วมันก็สิทางมันก็สิบ่แปนปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบบทางแบบ อุ้ย ทางด่วน บ่โดนพี่น้อง ทางด่วนบ่โดนจักโตเลย บ่พาน มีเดอบ่วงอยู่หลังเดียว ที่เหลือนิ่งกิ๊บ แต่ว่าทางนี่งามแฮงพี่น้อง อ่ะ จุดนั้นผมสิค้างไว้ ผมว่ามันน่าสิบ่ออก อ่ะ ปลอบใจเจ้าของพี่น้อง เข้าข้างเจ้าของ คิดว่ามันน่าสิบ่ออก มื้อนี้หมานสามแต้มพี่น้อง ถือว่าโอเคครับผม ตัวงามๆ ครับ ตัวงามๆ สามแต้มครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ที่มีบ่วงตรงนี้แหละพี่น้อง แล้วเดี๋ยวผมไปใส่เพิ่ม แล้วก็เป็นกับเหล็ก กับเหล็กมื้อนี้ก็ลืมบอกพี่น้อง บ่เอาจักหลังเลยพี่น้อง มีหลังหนึ่งตีลังกา ปีนลังงาง <laughs> บ่รู้อิหยังเฮ็ด ที่เหลือนิ่งกิ๊บเลยครับผม เป็นขุยงามๆ อยู่สองสามจุดก็บ่เอา อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มนำกันครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า หาหนูคือเก่าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนำครับ ช่องน้อยๆ พี่น้อง ส่งกำลังใจครับผม พรานรักหาอยู่หากิน สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ไปเบิ่งหนูนำกันพี่น้อง มันสิฮ้อง โอเคครับผม ขอบคุณครับ